ทุกข์สอนให้เราเติบโตเป็นถ้อยคำที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง เต็มไปด้วยความจริงของชีวิตที่มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญ และหากเรายอมเปิดใจรับฟังด้วยความเข้าใจจะพบว่าทุกข์นั้นไม่ใช่ศัตรูของชีวิต แต่กลับเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ที่คอยสอนให้เราเติบโตจากภายใน ทุกข์คือกระจกสะท้อนความจริง เมื่อเราประสบกับความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นความสูญเสียความผิดหวังหรือความล้มเหลว สิ่งเหล่านี้มักเป็นกระจกที่สะท้อนตัวตนแท้จริงของเราออกมาเราจะเห็นชัดว่าใจเรายึดติดอะไร เราคาดหวังแค่ไหน และเรากลัวสิ่งใดทุกข์จึงเปรียบเสมือนกระจกใสที่ส่องให้เห็นเงาที่เราไม่เคยยอมรับในตัวเอง ทุกข์เปิดประตูสู่การเรียนรู้ ถ้าเราไม่เคยล้มเราอาจไม่เคยเรียนรู้วิธีลุกขึ้นอย่างมั่นคง หากเราไม่เคยร้องไห้ เราอาจไม่เข้าใจน้ำใจของคนที่ยื่นผ้าเช็ดน้ำตาให้เราความทุกข์จึงเป็นเหมือนห้องเรียน ที่สอนเราด้วยบทเรียนของชีวิตจริง ไม่ใช่ทฤษฎีไม่ใช่คำพูดลอยๆ แต่คือประสบการณ์ที่ประทับอยู่ในหัวใจ ทุกข์คือบททดสอบของการไม่ยึดติด ในทางธรรมะทุกข์เกิดจากตัณหาหรือความอยากที่ไม่ได้ดังใจ เมื่อไม่ได้ตามต้องการใจก็เป็นทุกข์ ดังนั้นทุกข์จึงทำหน้าที่เป็นครูที่ช่วยทบทวนให้เรารู้ว่า อะไรที่เรายึดไว้แน่นเกินไปอะไรที่เรายอมปล่อยไม่ได้ทุกข์สอนให้เราปล่อยวาง โดยไม่ต้องบอกเราตรงๆแต่ให้เรารู้สึกและตัดสินใจด้วยตัวเองว่า จะอยู่กับทุกข์แบบเดิมต่อไปหรือจะค่อยๆปล่อยแล้วเบาสบายขึ้น ทุกข์เปิดประตูสู่เมตตา คนที่เคยทุกข์ย่อมเข้าใจหัวใจของคนที่ทุกข์นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนที่ผ่านเรื่องหนักๆมา ถึงกลายเป็นคนใจดีเข้าอกเข้าใจคนอื่น ได้ลึกซึ้งเพราะเขาเคยอยู่ในที่มืด เคยล้มเคยร้องไห้เคยรู้สึกโดดเดี่ยว และเมื่อนั้นเขาเรียนรู้ว่าไม่มีใครควรถูกตัดสินจากเปลือกนอก ทุกข์จึงช่วยเปิดหัวใจให้เรากว้างขึ้นมีเมตตามากขึ้น เติบโตไม่ใช่แค่ผ่านพ้น การเติบโตจากทุกข์ไม่ใช่แค่การรอดพ้นจากปัญหา แต่คือการเปลี่ยนแปลงจากภายในเป็นการเข้าใจตนเองลึกขึ้นมองโลกอย่างมีสติ และพร้อมจะยืนหยัดด้วยความอ่อนโยน ไม่ใช่ความแข็งกร้าว คนที่เติบโตจากทุกข์ มักจะมีแววตานิ่งสงบมีรอยยิ้มที่ผ่านการร้องไห้มีคำพูดที่สะท้อนความเข้าใจไม่ใช่แค่ความรู้ ทุกข์ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวหากเราเรียนรู้จะอยู่กับมัน ไม่มีใครอยากทุกข์แต่ถ้าเรายอมรับว่าทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เราจะไม่หนีเราจะไม่ปฏิเสธแต่จะอยู่กับมันอย่างมีสติ และเมื่อเราไม่กลัวทุกข์อีกต่อไป เมื่อนั้นเราจะเติบโตอย่างแท้จริง ทุกข์สอนให้เราเติบโต ไม่ใช่คำปลอบใจธรรมดา แต่คือสัจธรรมที่บอกว่า หากเรามองให้ลึกทุกข์ไม่ใช่จุดจบของความสุขแต่เป็นจุดเริ่มต้นของปัญญา ทุกข์คือครูที่ซื่อสัตย์ที่สุด ในขณะที่ความสุขมักทำให้เราลืมตัวลืมคิดลืมถามลืมตั้งคำถามกับชีวิต ทุกข์กลับไม่ปล่อยให้เราผ่านไปโดยไม่เรียนรู้ทุกข์บังคับให้เราต้องหยุด มองเข้าไปข้างในถามว่าทำไมเราถึงเจ็บ อะไรคือรากของความไม่สบายใจนี้ และเมื่อเราถามคำตอบที่ลึกซึ้งก็ค่อยๆปรากฏขึ้นในจิตใจเราเอง ความสุขมักพาเราไหลไปโดยไม่รู้ตัวแต่ทุกข์ดึงเราให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันอยู่กับตนเอง ความทุกข์เผยให้เห็นธรรมชาติแท้ของชีวิต ในเวลาที่สุขเราอาจหลงคิดไปว่าทุกสิ่งจะยั่งยืนแต่เมื่อทุกข์มาเยือน เราเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นความไม่แน่นอนเห็นความเสื่อม เห็นความว่างเปล่าของสิ่งที่เคยคิดว่าสำคัญ ทุกข์จึงเล่าเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างชัดเจนและจริงใจ ทุกข์เปิดใจให้เรามองเห็นผู้อื่นด้วยความเมตตา เมื่อเราเคยเจ็บเรารู้ว่าเจ็บเป็นอย่างไร เราจึงเข้าใจเมื่อผู้อื่นเจ็บ ความทุกข์จึงเป็นสะพานที่เชื่อมเราเข้าหากันอย่างลึกซึ้งความสุขอาจทำให้เรามองโลกอย่างผิวเผิน แต่ความทุกข์ทำให้เรามองด้วยสายตาแห่งความเข้าใจและกรุณา ทุกข์ทำให้เรารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่มีคุณค่าแท้จริง เมื่อชีวิตราบรื่นเราอาจมองไม่ออกว่าอะไรคือสิ่งจำเป็นอะไรคือของปลอม แต่เมื่อทุกข์มาสิ่งที่ไม่สำคัญก็ค่อยๆหลุดออกจากมือเราไปเองแล้ว เราจะพบว่า สิ่งที่แท้จริงนั้นเรียบง่ายและอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดเช่น ความสงบความอบอุ่นใจ การให้อภัย หรือแม้แต่การอยู่กับลมหายใจอย่างรู้ตัว ทุกข์เป็นเสียงกระซิบของธรรมชาติที่ชวนให้เราตื่น ธรรมชาติของใจมนุษย์คือชอบสุขเกลียดทุกข์ แต่ธรรมชาติของชีวิตกลับเป็นการหมุนเวียนของสุข และทุกข์สลับกันไปทุกข์ไม่ได้มาทำลายเรา แต่มาชวนให้เราตื่นจากความหลงชวนให้เรามองโลกอย่างที่มันเป็นไม่ใช่อย่างที่เราอยากให้เป็น และเมื่อเรายอมฟังทุกข์เราจะค่อยๆเปลี่ยนจากผู้เผชิญทุกข์เป็นผู้เข้าใจทุกข์และจากนั้นเป็นผู้เรียนรู้จากทุกข์ ทุกข์ไม่ได้มาทำให้เราพังแต่มาเพื่อสอนเราเรื่องราวที่ความสุขไม่เคยพูดถึงไม่เคยเปิดเผย และบางครั้งไม่สามารถบอกเราได้เลยทุกข์จึงเป็นบทเรียนล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ในรอยแผล ในเสียงสะอื้นในคืนที่มืดที่สุด แต่หากเรากล้าที่จะเผชิญกล้าที่จะฟัง ทุกข์ก็จะกลายเป็นผู้เล่าเรื่องที่ทำให้เรามีปัญญาเห็นธรรม และมีหัวใจที่อ่อนโยนมากกว่าที่เคยเป็นมา ยอมรับทุกข์เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในช่วงเวลาที่ชีวิตเจ็บปวดที่สุดมนุษย์มักเผลอถามว่า ทำไมต้องเป็นเรา เราต่อสู้กับความทุกข์พยายามหนีพยายามลืม หรือแม้กระทั่งปฏิเสธว่ามันมีอยู่ แต่ในความเป็นจริงความทุกข์ไม่เคยหายไปเพียงเพราะเราไม่อยากเจอ มันยังคงอยู่เงียบงันลึกซึ้งและพร้อมปรากฏตัวทุกครั้งที่ใจเราอ่อนแรง การยอมรับความทุกข์ไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่หมายถึงการเผชิญหน้ากับความจริงอย่างไม่หนีไม่กลัวและไม่โกรธเกลียด คือการบอกกับตัวเองอย่างอ่อนโยนว่าใช่ ตอนนี้เราทุกข์อยู่ แค่เพียงการกล้ายอมรับนี้ก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเยียวยาอย่างแท้จริง เพราะทุกข์คือครูที่ซื่อสัตย์ที่สุด ความทุกข์ไม่ใช่ศัตรูของชีวิต มันคือครูที่มาสอนให้เรามองเห็นอะไรบางอย่างที่เคยมองข้าม บางครั้งมันมาสอนให้เราอยู่กับความจริง บางครั้งมันบอกเราว่า เรายึดติดมากเกินไป หรือกลัวมากเกินไป หากเรากล้าถามตัวเองว่า ทุกข์นี้กำลังจะสอนอะไรฉัน เราจะเริ่มเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็น อาจเป็นความจริงของความไม่แน่นอน อาจเป็นความเข้าใจในความเปลี่ยนแปลง หรืออาจเป็นโอกาสให้เราเริ่มต้นใหม่ ด้วยใจที่นิ่งขึ้นและเข้าใจชีวิตมากขึ้น ยอมรับไม่ใช่ยึดติด การยอมรับทุกข์ไม่ใช่การเก็บมันไว้หรือจมอยู่กับมัน แต่คือการเปิดพื้นที่ให้ทุกข์ได้เข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วปล่อยให้มันผ่านไปตามวิถีของมัน เหมือนกับฝนที่ตกลงมาเราไม่อาจหยุดฝนได้ แต่เราเลือกได้ว่าจะวิ่งหนีเปียกและโกรธมัน หรือจะยืนนิ่งๆฟังเสียงฝนรับรู้ความเย็นแล้ว ปล่อยให้มันตกจนจบฤดูของมันเอง จากทุกข์สู่การเริ่มต้น เมื่อเรายอมรับความทุกข์อย่างแท้จริง ใจจะเริ่มวางสิ่งที่แบกมานาน ไม่มีความจำเป็นต้องแก้ไขอดีต ไม่มีความเร่งรีบจะพิสูจน์อะไรกับใคร เพียงแค่อยู่กับปัจจุบันและเริ่มต้นก้าวใหม่ด้วยความเข้าใจ ชีวิตใหม่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างภายนอก แค่เปลี่ยนมุมมองภายในว่าทุกข์ไม่ใช่จุดจบแต่มันคือประตูสู่การเริ่มต้น เมื่อใจยอมรับทุกข์ เราจะได้รู้ว่าเบื้องหลังน้ำตายังมีความสงบ เบื้องหลังการสูญเสียยังมีพื้นที่ว่างให้เราได้หายใจอีกครั้ง และเบื้องหลังการสิ้นสุดมักมีการเริ่มต้นใหม่ที่ลึกซึ้งกว่าเดิมเสมอ